จดหมายฉบับต่อไปคุณวสันต์อ่านแล้วใช่ไหมครับผมที่ส่งให้
อ่านแล้วเป็น หนักใจเหมือนกันนะครับครับ
หนักใจไหมครับ นะครับเขาบอกว่ามีแฟนแล้วเนี่ยแต่ว่าแฟนจะถูกจับแต่งงานแบบคลุมถุงชนในเร็วๆนี้หนุ่มคนนี้แกหนักอกหนักใจว่าแฟนซึ่งคบกันมาตั้ง3 ปีแล้วและพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าคบกัน แฟนบอกว่าเนี่ยพ่อจะให้แต่งงานกับลูกชายเพื่อนพ่อเขาบอกว่าถ้าเกิดพ่อบังคับเขาจะฆ่าตัวตายเลยนะหรือไม่ก็หนีไปกับผม
อุ้ย
ทีนี้
ที่ไปกับแฟนเขาสิครับ
ผมเนี่ยเรียนอยู่อีกปีหนึ่งจะจบ
อ๋อใช่ครับ ครับแล้วเขาบอกอีกนะครับว่าถ้าหนีออกไปทั้งคู่จะดีหรือไม่เพราะว่าผู้ชายคนนี้อยู่กับแม่แล้วก็หลานของเขาที่ไม่มีใครดูแลและตัวเองก็ยังเรียนไม่จบด้วยแต่ยังไม่มีอะไรกันเลยความสัมพันธ์ทางเพศนี่นะครับมาพูดเรื่องที่ไรแฟนจะร้องไห้ทุกทีปรึกษาใครก็ไม่กล้ากลัวคนรู้นำไปบอกพ่อแม่ของแฟน
แหม มันปรับตัวยากเหมือนกันนะสถานการณ์นี้นะทีนี้ถ้าเกิดผมตอบแบบเป็นหมอก็ไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับหมอ
นี่มันเป็นปัญหาสังคม
นะครับมันเป็นปัญหาของที่เรียกคุณพ่อคุณแม่เอาตอบแบบเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วกันว่าเรื่องนี้เนี่ยนะ ผมว่าเนี่ยน้องหนุ่มคนนี้นะ
ครับ
ที่มีน้องน่าจะไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ตัวเองก่อนนะเผื่อพ่อแม่เขาอาจจะหาแนวคิดดีๆได้เพราะผู้ใหญ่บางทีเขาเรียกผ่านน้ำร้อนมาเยอะอาจจะหากุศโลบายอะไรเพื่อช่วยลูกชายเราให้สมรักนะ อย่างเช่นผมเนี่ยลูกชายมาบอกเนี่ยผมต้องหาทางสุดวิธีมีกุศโลบายทั้งหลายต้องงัดมาหมดเลยแต่แบบทางดีๆนะไม่ใช่ชวนกันหนี ใช่ไหมครับคุณวสันต์ชวนกันหนีมันเป็นยังไงครับ
มันง่ายมากสิครับชวนกันหนีแป๊บๆหนีกันไปเลย
เขาดูละครกันบ่อยหรือเปล่า
ใช่จริงๆแล้วไอ้ละครนั้นมันก็จริงมันก็ไม่มีพื้นฐานจากเรื่องจริงแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอไปในการที่จะตัดสินปัญหาชีวิตตัวเองต้องเอาตาชั่งมาชั่งอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีแล้วก็ลองชั่งกันดูว่าทำไปแล้วผลร้ายมันจะเกิดขึ้นมากจากการกระทำอันไหนครับ
นั่นสิครับมันจะเกิดอะไรบ้างถ้าเกิดลองหนีกันไปเนี่ย
หนีกันไปแล้วครับ
นี่ตอนนี้เขายังไม่มีอะไรกันนะเกิดหนีกันไป
ก็ต้องมีอะไรกันเป็นอันดับแรกเรียนก็ไม่จบแม่กับหลานของผู้ชายก็ไม่มีใครดูแลพ่อแม่ฝ่ายผู้หญิงก็ต้องโกรธ จะไปกัดก้อนเกลือกินหรือทำงานก็ยังไม่ได้แล้วนึกเลยว่าความรักในสมัยนี้ไม่มีไอ้ทางเศรษฐกิจปัจจัยมันรองรับจะอยู่กันรอด
ปัจจัย เห็นไหมครับนี่เป็นความคิดของที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ฝากน้องๆนะว่าบางทีมองเหมือน
จริงก็ยังเด็กอยู่นะครับ
มันหนีไปสำหรับเทียบกับน้องๆนะเราเป็นวัยรุ่นรุ่นโตกันหน่อย
ครับ
นะครับว่าเนี่ยพี่วสันต์บอกแล้วว่า หนีไปเนี่ยเอาตังค์ที่ไหนกินตอนใหม่ๆก็รักกันมองปลาเค็มแล้วก็จิ้มกินได้ต่อไปมันก็อดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหนีเลยครับสู้นะครับ ลุกขึ้นมาสู้มีจะแนะนำน้องว่าสู้ยังไงดี
สู้จริงๆแล้วไอ้ความรักเนี่ยมันก็รักได้ไม่ผิดหรอกวัยรุ่นมันก็เป็นสิ่งธรรมชาตินะครับรักกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วการตัดสินปัญหาชีวิตโดยการที่ว่าอุ๊ยจะต้องขาดความรักแล้วผู้หญิงจะต้องงานจริงมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ ผู้หญิงอาจจะมีทางผัดผ่อนได้ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นต้องแนะนำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาผัดผ่อนไปเรื่อยๆนะบอกพ่อเดี๋ยวขอเรียนหนังสือหน่อยนะขออะไรอะไรไปเรื่อยๆใช่ไหมในที่สุดพ่ออาจจะ เบื่อแล้วก็ได้
แล้วพอฝ่ายชายเรียนจบมีทำงานทำการมีฐานะมาก็ไปสู่ขอ
มาเปรียบเทียบกันดูว่าคนนี้อาจจะดีนะและคนนี้ลูกเรารักด้วยเพราะว่าพ่อแม่ที่มีลูกสาวเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องเห็นใจลูกสาวเหมือนกันนะจะเอาแต่ใจเราอย่างเดียวคงไม่ได้ถ้าลูกสาวเขาเนี่ยแฟนเขาอุตส่าห์ตั้งเนื้อตั้งตัวเรียนแล้วมันก็ต้องนั่นนะเพราะฉะนั้นผมว่าอย่าหนีเนาะสู้ดีกว่า
จริงๆครับใช่ สู้ชีวิตและสู้ความจริงดีกว่าแล้วก็ทำตัวเองให้ดูดีขึ้นมาสมควรที่แบบว่าทางนู้นเขาจะยกลูกสาวให้
ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่ไป บังคับเนี่ยมันคงไม่ดีนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรู้เหมือนกันนะครับว่าการบังคับอะไรใจกันเนี่ยไม่ดีแต่เราก็ต้องเราในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บางทีเราก็อยากให้ลูกๆไปในทางที่ดีใช่ไหมเพราะพ่อแม่บางทีก็อาจจะเห็นว่าลูกเพื่อนเขาเนี่ยดี ใช่ไหมเพราะเขายังไม่เคยเห็นแฟนเราเนี่ย
ก็ไม่ในจดหมายบอกก็ยังไม่รู้จักกันเลยเป็นความลับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีวัยรุ่นเนี่ยนะครับเจอกันน่ะรักกันแล้วก็ปิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะ นี่ผมยังขอบคุณลูกชายผมนะ
บอกไหมครับ
ไปชอบสาวคนไหนมาบอกพ่อทุกที
คุณพ่อว่าไงบ้างครับ
พ่อก็ไม่ว่าอะไรพ่อก็ฟังเลยดีนี่ลูกเขาดียังไงอะไรต่างๆเราก็ให้เขาคิดเขาเอง เรามีหน้าที่สนับสนุนเขาแล้วถ้าเกิดว่าเขาเกิดปัญหากันเราจะได้ไปช่วยแก้ไขเขา
ครับ อันนี้สำคัญมากนะครับคุณหมอเพราะบางทีวัยรุ่นไม่เนี่ยไม่กล้าปรึกษาผู้ใหญ่
อย่างลูกชายผมเนี่ยนะเขาไปชอบสาวๆเขาก็พามาให้ผมดูผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีบางทีลูกผมเขาก็ไปหาพ่อแม่ฝ่ายหญิงอนาคตจะเป็นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตอนนี้หมายความว่ามันมีความซื่อสัตย์ซินเซียใช่ไหม
ครับ ถ้าขั้นแรกให้ผู้ใหญ่เขาเห็นว่าซื่อสัตย์
มีอะไรจะฝากน้องๆทางบ้านบ้างน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเป็นแฟนรายการของวสันต์เยอะมีการฝากอะไรในการดำเนินชีวิตประจำวันบ้างครับ
วัยรุ่นสมัยนี้มีความคิดเป็นของตัวเองกล้าแสดงออกมากมากมากเลยนะครับจาก นักแสดงรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะกล้าขึ้นกว่าวัยรุ่นเมื่อสัก10 ปีดีกว่าเท่าครึ่งเท่าตัวเพิ่มขึ้นไปเลยแต่ในความกล้าในการตัดสินใจเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าสถานะของตัวเองอยู่ที่ตรงไหนสังคมเป็นยังไงสังคมเรายังเป็นสังคมไทยอยู่ ควรจะประพฤติปฏิบัติแบบ คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านได้ใช้ได้เสมอตลอดมานะครับคือดำเนินทางสายกลางเนี่ยไม่มากไม่น้อยไม่ต้องทำตัวโบราณต้องทำตัวเป็นหลังขาวเต่าตะหนุไปทำตัวทันสมัยของคุณนี่แหละเดี๋ยวเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงไปแต่ต้องมีจิตใจนึกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองที่ตนเป็นวัยรุ่นตรงนี้แล้วก็ทำไปแล้วก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มีความสุขมากที่สุดที่ตัวเองเป็นอยู่นะฮะ
Mambo number 5. 5, 5.